ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาซื้อผลไม้กันนะคะ เราอยู่ที่
ร้อยถ้วนได้ไหม
<laughs> เราอยู่ที่ อาหารและยากระทรวงสาธารณสุขนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ผลไม้นี่อยู่หัวมุมเลยฮะ เดินมาเจอทันทีนะคะ
มีทุกอย่างเลยน้องบอกไป
มีทุกอย่างให้เลือกสรรนี่ดูหน้าเจ้าของร้านไว้นะหน้าเจ้าของร้านเป็นอย่างนี้นะ นี่รอเหลาเอาการยืนปอกทุเรียนอยู่นั่น แล้วก็เราก็มาดูนะคะเขามีหลายอย่างมะม่วง มะม่วงอะไรเนาะมันขุนสีมันขุนสีนี่ก็หายากอยู่นะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยทุเรียนมาทุเรียนมา โอ้ยหดหน่อย <laughs> มีฝรั่ง มีฝรั่งกิมจูนะคะฝรั่งกิมจู มะม่วงมันขุนสี ดูราคาตามป้ายเลยนะคะมะม่วง มะม่วงอะไรนะ น้ำดอกไม้ ลิ้นจี่วันนี้มีลิ้นจี่จักรพรรดินะคะ โอ้โหลูกใหญ่โตมโหฬารลิ้นจี่จักรพรรดิน่ากินมากเลยอ่ะลิ้นจี่ แล้วก็มีเงาะ ฮะ ลิ้นจี่น่ากินเนาะ เอาลิ้นจี่ดีกว่านู้เอาลิ้นจี่ดีกว่าวันนี้เราเปลี่ยนมั่ง มีเงาะ มีมังคุดนะคะแล้วก็มีส้ม มังคุดนู่นส้มนะคะส้ม เดี๋ยวเราจะล้อไปเรื่อยนะคะร้านนี้เขาจะกว้างขวางมากเลยเราจะต้องเดินอ้อม มีเงาะ มีมังคุด มีส้มส้มโชกุนแล้วก็อันนี้เขาเรียกส้มอะไรอ่ะ เขาเรียกส้มอะไร อ๋ออันนี้เขาเรียกส้มไต้หวันนะคะส้มไต้หวันหกสิบส้มโชกุนภูเรือห้าสิบนะคะ อันนี้เป็นส้ม โชกุน ถามว่าดีไหมคนขายก็ต้องบอกดี <laughs> ถามคนขายคนขายต้องบอกดีนะคะ ต้องบอกดี ที่ได้ยังได้อะโวคาโดยัง โอ้อันนี้เนี่ย นึกว่าเดี๋ยวนุ้ยซื้อลิ้นจี่ดีกว่า
เงาะก็มี
ใช่ใช่ ดูนะคะทุเรียนทุเรียนทุเรียนลูกโอ้โหใหญ่มากหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ห้าภู โอ้ยทุเรียนลูกใหญ่โตมโหฬารนะคะ โลเท่าไหร่ฮะ ร้อยสี่สิบ บ้านนี้ขายทุกอย่าง เอาลูกไหนดีพี่ เลือกไม่ถูก <laughs> เลือกไม่ถูก กลิ่นมันมาแล้วเนี่ย เลือกไม่ถูกเลย นี่อันนี้ก็อวบดีนะพี่ในนี้
เปลือก เปลือกหนาเปลือกบาง
อืมนึกว่ามันนึกว่ามันน่าจะพอๆกัน อันเนี้ยเนี่ยนึกว่าดูก็ไม่ไม่ได้หนามากหรอกพวกเนี้ย ใหญ่อวบดีอ่ะ
ร้อยสิบร้อยหกเจ็ด
ได้ได้ได้เดี๋ยวนุกก็ไปแล้วแหละ
ร้อยหกเอาร้อยหกเจ็ดบวกไหม
ค่ะมีมะละกอนะคะมะละกอโลละสี่สิบนะคะ
หมอร้อยสี่เลยวันนี้
หมอนร้อยสี่นะคะเราดูนะคะร้านเข้ามา เห็นเลยนะร้านอยู่หัวมุม อาหารและยากระทรวงสาธารณสุขนะคะ เชิญมาซื้อผลไม้กันได้นะคะ จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์มีทุกอย่างนะคะ มะละกออะโวคาโดชมพู่เห็นไหมคะชมพู่ฝรั่งมะม่วงนะมะม่วงดิบมะม่วงสุก แล้วก็ทุเรียนทุเรียนทุเรียนนี่จะแผงยาวหน่อยนะตั้งแถวยาวเลย อันนี้ก็น้องๆก็กำลังเรียงไปนะก็เอาออกจากเข่งเรียงไป ยาวเฟื้อย ขอบคุณมากค่ะ ยังไงชอบกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ